ไป น้ำมนต์ไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ้าคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดรดูของดี ที่เมืองอุดร ครับขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้ เราก็มีนักเรียน เราก็มีนักเรียนมาเพิ่มนะครับนักเรียนของเราก็เป็นนักเรียนที่น่ารักอ้าว นั่งประจำที่คำทักทายสวัสดีตอนเช้าภาษาจีนว่าไงครับ ภาษาจีนเราซื้อแอปเปิลสอนไว้ว่าไงครับ หนีห่าวภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ
ฮอดภาษาอังกฤษแล้วสิมาหนีเห่าจังได
ภาษาจีนเมื่อกี้นี่หนีห่าว
สมาเห่าเด้อ ว่าไงคะ
ภาษาอังกฤษว่าไงครับ
ว่าไงนะ Good morning นะคะเอาพร้อมกันก่อนภาษาจีนหนึ่งสองสาม
หยุดไหม อ้าว อ้าวภาษาจีนก่อนภาษาจีน
อ้าว
เอาหนึ่งสองสามภาษาจีน
สองสาม
ภาษาอังกฤษ
ลืมแล้วคุณครูฝนตก เอาไหมตกแห้งๆแนะนำสิมาถ่วมหน้าเฮาเด้ ฝนตก ฟ้าร้องห้องแห้งๆลมพัด ฟ้าผ่า เอาใหม่ทีนี้เสียงดังหน่อยนะคุณครูอายุหลายก็นักเรียนหูอยากตึง ฝนตก ฟ้าร้อง ลมพัด ฟ้าผ่าเพียงเพียงเพียงโอเคนะคะ ที่นั่งได้นะคะ ครูเปิ้ลวันนี้พานักเรียนสมาธินิดนึงได้ไหม เรายังไม่ได้สมาธิทำจิตใจสมาธิให้จิตสงบก่อนที่จะไปเรียนวิชาหนักๆเมื่อเช้านี้ก็มาทบ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ไม้
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ตัวเองและกับคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันที่หนึ่งสิบห้าหายใจเข่าสะกอนปอดสิได้ไงคือคู่มาเนี่ยเห็นมันปอดไงไง <laughs> ก็ระยะหัว อ่าคือเป็นการเป็นการรักษาปอดแล้วนะคะเป็นการหายใจเข่าหายใจออกคือหายใจเข่าค่อยๆสูดเข่าเติมลงไปนับหนึ่งถึงสี่กั้นใจไว้นับหนึ่งถึงสี่แล้วค่อยๆปล่อยลมออก
U A O R U A นะ O คือท้อง นะ R คือ
วิทยากร ค่อยๆขอปรึกษาเนี่ยบัดเท้าองค์หัวเราค่อยขอเสนอผู้นี้เด้อ
อ่ะ อกเหรอโอเคอกใช่ไหม อ่ะท้องหัวเราะไหมท้องหัวเราะอ่ะท้องใหญ่ๆหัวเราะนะ O R U A นะครับ O นี่คือท้องหัวเราะนะ R R นี่คือ R อกหัวเราะ อ่า U นี่คือคอหัวเราะ A นี่คือใบหน้าหัวเราะนะทำอยู่ที่บ้านก็ไปฝึกทำนะมันจะเหมือนการเต้นแอโรบิกนะครับอ่าทำท่าทาง
อาจารย์เอามาหัวเราะหน้าหัวเราะ
อ่า ท้องหัวเราะก่อน
เอาท้องก่อนท้องท้อง
อ่าเอานี้เอาขาออกห่างกันนิดหนึ่งพอเอง
เอาจังจะขาออก
นะ อ่าแล้วก็หายใจเข้า โอ้ โอ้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 
เพื่อนซักคือแต่ละบาทเนี่ย
หายแรงๆหายใจเข้าแรงๆก็โอโอนะโอนะโอ โอ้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 อ่านี่คือคอหัวเราะต่อไปเป็นอ่าอกหัวเราะกางแขนห่างกันห่างกันนิดนึงชนกัน
แกงแขนเอาอีละเบิ่งเล่านี่เด้อ
นะ
หัวเราะน้ำเล่าเนี่ย
อ่ากางแขนแบมือขึ้น
แบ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 
หายใจเข้านะอ๋อ อ๋อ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 สังเกตดูนะมันจะอกเราใช่ไหมอกเราจะสั่นนะเรียกอกหัวเราะนะเอา เอามานะอ๋อ อ๋อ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 จำได้สองท่าแล้วนะ
อาคือคือหมอผีใช่ปะ
ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้เป็นคอหัวเราะนะคอหัวเราะเอามือระดับอกนี่ระดับอกนะ
คอนั่นนี่คอนั่นนี่
ระดับหัวนมหัวนม
ผู้ใดว่ามีข้ออดไว้
นะ อ่า โอ้ อู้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 สังเกตว่าจะลำคอเราจะสั่นใช่ไหมแล้วคอหัวเราะนะอู้ อู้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  อันนี้คอหัวเราะนะ อ่าท่าที่สี่คือใบหน้าหัวเราะอ่ะทำมือขึ้นแบบนี้
อ้าวไม่ด่าหัวเราะเอาผู้เอาสิ
อ่าทำมือทำมืออย่างนี้นะ
เฮ็ดคือหมอลำสิลำละละละ
เอามือมือมือด้วยมือมือสั่นด้วยนิ้วสั่นด้วย มือสั่นนิ้วสั่นด้วยนะ
เออ
อ่า อ่าแล้วก็มีการส่ายสะโพกนะ โอ้ อันนี้โอ้ อู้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 
นิ้วกระดิกพร้อมดากกระซ้ายพร้อมเฮ็ดพร้อมกันเอาไหมเอาไหมท่านเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่อันนี้มัน
เอาพ่อไว้ท่านชมรม
อันนี้นั่นเอง
เออเดี๋ยวออกมา
จีบจีบ
เดี๋ยวขอตรวจกัน เนี่ยอันนี้มันจีบขึ้นนกกระจีบแค่อันนี้สามนิ้วนี่สี่เกินเออ
L จีบด้านนี้จีบจีบด้านนี้
ถือถือแล้ว
จีบซ้ายบ่
เอออันน้องน้องอันนี้ผิดน้องอันนี้ทั้งนี้เฮ็ดจีบ ทั้งนี้เฮ็ดเอล เออเออ
ด้านไหนกันแน่ด้านไหนกันแน่
เอาเตรียมเตรียมนะคะนักเรียน
พอบอกว่าให้เปลี่ยน ก็เปลี่ยนมือใช่ไหม
ค่ะจีบค่ะจีบไว้นะคะจีบไว้จีบไว้เอลไว้นะคะ
จีบไว้จะ อ่าโอเคครับ
เตรียม เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างด้านไหนเป็นจีบ
ตอนนี้ อ่าตอนนี้ข้าง
ซ้าย
เปลี่ยนเหรอเดี๋ยวข้างซ้ายข้างซ้ายเป็น
ขวา ข้างขวา
L ข้างขวาเป็นจีบนะคะ ค่ะ เอาเอาให้จีบได้เอาให้จีบจีบดีๆอย่าจีบดูเอา ตัว L เนี่ยเมื่อตัวนี้ซี่ออกมาจักจักออกมาเออเอาบังคับนิ้วจะมองว่ามันได้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยมาแต่บ้านเดียวกันบอกกันด้วย อันนี้ก็จีบเหมือนกับบ้านนี่ เสียงยังเมื่อเนี่ย เอาเออเอออันนี้
ไป นั่งงอนไปเที่ยวอุดรธานี ไปไหมจ๊ะคุณพี่ไปดูของดีที่เมืองอุดรดูของดี ที่เมืองอุดร